อันนี้คือตำบลอะไรคะ
ตำบลยางน้ำกลัดเหนือค่ะ
หนองหญ้าปล้องเนาะ
ค่ะ
ยางน้ำกลัดเหนือหนองหญ้าปล้อง แบ่งแปลงละไร่เหรอคะ
โดยประมาณค่ะ
โดยประมาณ เห็นวิวเขาติดลำธารทุกแปลง
ใช่
บรรยากาศดีมากๆเป็นธรรมชาติ
ถ้าฝนตกจะมีหมอกขึ้นลงเต็มเลย
ห่างตัวอำเภอหนองหญ้าปล้องกี่กิโลคะ
7 กิโลค่ะ ไฟฟ้าประปาเข้าถึงทุกแปลง เอกสารสิทธิ์โฉนดค่ะ
ค่ะวันนี้พี่ปัดพามาชมที่ดินนะคะที่
สวัสดีค่ะเหนือค่ะ
ยางน้ำกัดเหนือ เป็นที่ดินที่ติดลำธารนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีวิวเขาด้วยนะคะ
วิวเขาล้อมรอบ360 องศา
แบ่งแปลงละ1 ไร่นะคะ
ค่ะ
ตารางวาละเท่าไหร่คะพี่ปัด
ตอนนี้เราเปิดอยู่ที่ตารางวาละ 3,000 บาทนะคะ
ตารางวาละ 3,000 บาท
ค่ะเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะคะ ถ้าสนใจก็ วางจอง 20,000 ทำสัญญาอีก 180,000 180,000 รวม 200,000
ตรงนั้นเขาอะไรนะคะ
ตรงนั้นจะเรียกว่า เขามะเกลือค่ะแถบเนี้ย
เขามะเกลือนะคะ
ค่ะ เนี่ยค่ะจะเต็มไปด้วย ภูเขา360 องศาเลยนะคะเนินหลังเต่าหน่อยไม่ต้องกังวลน้ำท่วมไม่มีการน้ำท่วม
ที่ดินก็จะเป็น
ที่ดินจะเรียบแต่ตอนนี้เรายังเคลียร์ริ่งยังไม่เสร็จ เนื่องจากฝนฟ้าไม่เป็นใจอะค่ะ
ก็โฉนดจะพร้อมประมาณเดือนธันวาคมนะคะ
ใช่ค่ะเดือนธันวาคมพร้อมโอนเลยค่ะ
ค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ ที่ดินวิวเขามีลำธารน้ำท้ายแปลงนะคะ บรรยากาศสวยงามของอำเภอหนองหญ้าปล้องนะคะ เมืองที่ภูเขาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อากาศดีบรรยากาศดี